โทษครับโทษครับ โทษครับโทษครับปลาเก๋าอุ้ยปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับอุ้ย
มาดิ
ปลาเก๋าได้เนาะ ปลาเก๋าแล้วครับ โดนครับปลาเก๋าครับ นี่ปลาเก๋านะครับโดนครับปลาเก๋าครับ โดนปลาเก๋าแล้วนะครับนี่ครับเรือครับ
เก่งต้มได้แล้ว
นี่ครับเสียนปลาเก๋านะครับ ห่างหายไปนานนะครับตัวนี้ครับ
แล้วมาเลือดออกเลย
คืนใช่ไหม
เออเลือดออก
คืนเบ็ดนะครับคืนเบ็ดครับ
เราเอาเลือดออก
ครับ โทษครับโทษครับ โทษครับมาดูปลาเลยนะครับโทษครับ น้องตัวเดียวมึงวิ่งนะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะครับบอกกันได้ปลามานะครับหรือว่าเบ็ดปัดเล่หรือว่าคนปัดเล่กันเนี่ยนะครับ <laughs> มาดูปลาเลยนะครับมาดูปลาหรือปูนะครับ น้อง น้องอุ้ยปลาเก๋าอุ้ยปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับอุ้ย นี่ครับโดนครับโดนครับน้อง น้องโดนครับนี่ปลาเก๋าครับ
เฮ้ย
ปลาเก๋านะครับอุ้ยเยอะเลย
เฮ้ยตัวคุณน้อย
นี่นะตัวนี้
เฮ้ยมันต้องมีพุงมันไหมอะ
โดนครับโดนครับ ไม่รู้ โดนครับโดนครับนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวคุณน้อยเลยกู
ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าครับอุ้ย
มันกินปูกัน
โดนครับ โอเคโอเค ผ่านนะครับผ่านครับวันนี้ครับ
มันไหนอะ
เอาทุกคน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  ทุกคนทุกคนนี่ถ่ายรูปก่อนลง
ไม่ถึง
เอา นี่ครับเพื่อครับนี่โดนครับ เอาเอาปิดคลิปดิ
ปิดปิดปิดเลย
เออปิดเลย
เอ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเด็กเลด้วยนะครับ โอเคไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
มึงกันมาช้าเลยวันนี้
ไปดูข้องไงบทบทเดียวมา
จริงอะ คนนี้มาช้านะครับเดียวครับ ตอกสักเอ็ดแล้วครับมาช้ากับพอแล้วมานะครับ
โอ้ได้แน่เปล่า
นี่ นี่ปลานี่ปลาสองตัวนี่นี่นี่
ปลาเก๋านะ
นี่นะสองตัวปลาเก๋า
ให้มันกันเลยอันจะไม่
อ่าน้อยน้อยเกี่ยวหัว
เต้น้องเต้ลูก
เดี๋ยวเกี่ยวหัว
ลาไปก่อนนะครับ ฮัท บ๊ายบายก่อนนี่มึง
บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วเว้ย